ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ สิบสอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองก็ ทางทีมงานคิงยนต์บุรีรัมย์ก็จะมีปล่อยของพี่ชิดหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ของพี่ต่ายก็ทำเอกสารเตรียมขายสองคันนะเมื่อวานไปนาตอนเย็นเจองูด้วยสงสัยมันกำลังจูจีกันมีสองตัวดีนะเป็นงูไม่มีพิษ <laughs> ไปนั่งอยู่ข้างหน้ามันนั่นแหละไม่ได้เอาไฟฉายไปไงเออพี่ไก่บอกมันเป็นงูสิงไม่เป็นไรตัวนี้มันไม่มีพิษ แล้วก็ เอฟ ซี บอกว่า หวย ก็จะเป็นเลขหนึ่งสองสองหนึ่งไหม <laughs> งูสองตัวอ่ะวันนี้เดี๋ยวไปดูรถอีกหนึ่งรุ่นกันก็จะเป็นของเซลเมียวนะครับที่เตรียมที่จะปล่อยให้ลูกค้าไม่แน่ใจว่าจะรับวันไหนแต่ว่าเขาแต่งมาน่าสนใจมากๆเราไปดูกันดีกว่าไป นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้โดยนะครับรถคันนี้ก็จะเป็นรถของเซลเมียวนั่นเองแล้วสีที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสีใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเจ้าตัวสีเทาแรมโบนั่นเองสีเทาแรมโบนะครับยกสูงจะมีทุกรุ่นอันนี้ดึงสติ๊กเกอร์ออกมันก็จะเป็นรอยคราบนะครับนี่ก็เดี๋ยวไปเช็ดทำความสะอาดกันก่อนส่งมอบอีกรอบหนึ่งคันนี้เป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เกียร์อัตโนมัตินะตัวนี้มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกแล้วราคาเงินสดของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทอันนี้รวมสีเทาแลมโบไปแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าไม่เอาสีเทาแลมโบเอาเป็นสีขาวก็ลดลงอีก เจ็ดพัน นั่นเองตัวไฟหน้าของรุ่นนี้นะ จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี มีเลนส์โปรเจคเตอร์ควบคุมทิศทางของแสงหลอดไฟนะครับเป็น แอล อี ดี ปรับระดับได้ สี่ ระดับแล้วก็เจ้าตัวไฟนะมันก็จะมีไฟ daylight มาให้ด้วยเรียกว่าเข้าชุดกันมากๆเลยทีเดียวไฟตัดหมอกนะครับในตัวเกรด แอล ดี เอ มันจะมาพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกใหม่เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับแต่ว่าแสงสว่างมันก็เยอะมากๆเลยทีเดียวไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนนั่นเองตัวนี้นะครับด้วยความเป็นตัวยกสูงเกรด แอล ดี เอ ชุดสเกิร์ตอาจจะยังไม่มีติดตั้งมาให้แต่ว่าเราสามารถเอาของ X Series ติดตั้งเพิ่มได้ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาเรามาดูกระจังหน้าของเขากันบ้างเจ้ากระจังหน้าของ แอล ดี เอ คันนี้นะครับจะเป็นของปี สองพันยี่สิบสอง เลยสังเกตได้จากนะครับเจ้าตัวสีที่เป็นสี two-tone ของเขาเนี่ยมันคือตัวเดิมจะเป็นโครเมียมหมดด้านตัว สองพันยี่สิบสอง จะเป็นสี two-tone นะครับสีเทาด้านบนแล้วก็สี โครเมียมด้านล่างเขี้ยวจะสั้นลงนะครับอันนี้เขาก็จะมีในตัวของเคลือบเคฟลามาให้มันยังทำให้เจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ดูสปอร์ตมากๆเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูหน้ากันเต็มๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยระบบความปลอดภัยที่มีมาให้เนื่องด้วยมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับเพราะมันก็จัดมาเลยเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับเข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งแล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันนั่นเอง ตัว แอล ดี เอ ด้วยความที่เป็นตัวยกสูงนะครับเขาจะมีบันไดข้างติดตั้งมาให้แล้วอมองจากด้านข้างนะครับหลายๆท่านคงจะเห็นแล้วแหละว่าเขาใส่อะไรมานะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหมันเข้าชุดมากๆนะครับกับตัวที่ใส่มาอ่ะมันมีประโยชน์ยังไงใส่มาทำไมเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอันนี้เราไปดูเจ้าตัวลายล้อแม็กซ์ก่อนละกันนะครับรุ่นนี้นะจะมาพร้อมกับล้อแม็กซ์สปอร์ตขนาดสิบเจ็ดนิ้วตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นแม็กแท้ของ Isuzu เราเลยแหละเรียกได้ว่าโอ้โหมีความแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานเลยทีเดียวจับคู่กับเจ้าตัวยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยางก็จะเป็น สอง หก ห้า หก ห้า สิบเจ็ด นั่นเองนี่เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนี่ สอง หก ห้า หก ห้า สิบเจ็ด นะเออสอง ห้า ห้า หก ห้า สิบเจ็ด โทษทีนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อมกับคาลิเปอร์ทำงานพร้อมกับคาลิเปอร์ลูกสูบลูกสูบคู่นะครับมันจึงทำให้เจ้าคันนี้นะครับหยุดได้อย่างมั่นใจนั่นเองระบบการสะเทือนด้านหน้านะก็จะเป็น coil spring นะครับนี่ ตัวชุดบันไดข้างนี่นี่ โอ้เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆกระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับเรียกได้ว่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเห็นกันแบบรอบคันเลยทีเดียวสัญลักษณ์ของความเป็น Highlander ก็คือขับเคลื่อนสองล้อยกสูงเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับวิธีการยกใบปัดน้ำฝนก็ง่ายมากๆนะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายก็ยกได้เลยติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับบานหน้าหกสิบบานข้างแปดสิบนั่นเองเสาอากาศก็ออกแบบให้มีความสวยงามรับสัญญาณได้ชัดเจนในรุ่น แอล ดี เอ นะครับหรือว่าตัวสูงทุกรุ่นนั่นแหละ ยกเว้นเออบางรุ่นนะบางรุ่นบางรุ่นในตัวขับเคลื่อนสองล้อนะเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ไอ้ไม่ใช่สัญลักษณ์ดิเขาจะเป็นตัวมือเปิดแบบโครเมียมอ่ะอืมตัวนี้ติดจานรองมือเปิดเข้าไปมันก็จะนะครับติดตา D-Max เข้าไปอีกต่างหากอ่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะดูกันบ้างไล่จากข้างบนก่อนละกันมันไปทำอะไรมาคันนี้คันนี้ไปมีการไปติดตั้งเจ้าตัว roll bar มานะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหมันโค้งมันเข้าชุดกับเจ้าคันนี้มากๆเลยนะนี่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูไกลๆกันละกัน ก็จะเป็นแบบนี้ เจ้าตัว roll bar ตัวนี้นะครับมันก็มีข้อดีของมันเนี่ยนอกจากมันมีความสวยงามมันทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับมันยังมีความแข็งแรงทนทานอีกด้วยในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างพวกรถแรลลี่ใช่ไหมเขาจะมีไอ้พวกเหล็กๆตัวเนี้ยเออเวลารถมันพลิกนะเออคือพูดง่ายมันเอาหลังคาลงพื้นอ่ะพูดง่ายรถคว่ำนั่นแหละเจ้าตัว roll bar ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการค้ำยันไม่ให้ตัวห้องไอ้หลังคามันบุบเข้าไปทับผู้ขับขี่นั่นเองแต่พูดตามตรงนะนอกจากความสวยงามของมัน อืม โอ้แข็งแรงมากๆแล้วเนี่ยของมันเนี่ยโอ้โห ตัวนี้นะครับก็จะอ่าเขาเรียกว่ามันหุ้มด้วยเจ้าตัวพลาสติกแบบ เอ บี เอส นะตัวนี้มันก็จะเป็นถือว่าเกรดดีมากๆแล้ววิธีการติดตั้งนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานเนี่ยปกติแล้วมันจะมี แบบใส่ตรงหูกระบะตรงนี้ได้นะครับแต่อันนี้ก็คือพูดง่ายๆเจาะตัวถังเลยนี่เพราะฉะนั้นมันแข็งแรงทนทานแน่นอนมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยแล้วก็เวลาตำแหน่งงานติดตั้งมันก็จะเลยจากไฟเบรกที่ติดตัวรถมานิดหนึ่งนะมันจึงทำให้เราเห็นไฟเบรกก็คือด้านบนด้านล่างโอ้เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกตัวนี้กระบะ liner ถูกติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับอ่ะเผื่อใครชอบการแต่งสไตล์นี้ก็ไปจัดกันมาซะทีนี้เดี๋ยวเราดูระบบการสะเทือนแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังกันบ้างนะครับแม็กก็เหมือนด้านหน้านั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนแค่ระบบที่เป็นตัวเบรกนะเป็นจากดิสเป็น drum แค่นั้นเองซึ่งง่ายๆแหละมันบรรทุกเนาะมันก็ต้องใช้ดรัมเบรกกันแหละมันถึงจะหยุดได้อย่างมั่นใจนะครับ ระบบการสะเทือนด้านหลังของเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ คันนี้มาพร้อมกับแหนบเหนือเพลาแหนบมีสามแผ่นมีโช้คอัพแก๊สมาให้ด้วยนะครับยางอะไหล่มันก็จะเป็นสิบเจ็ดเช่นเดียวกันทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพามาดูด้านท้ายแบบหล่อๆกันคันนี้มาพร้อมกับไฟท้ายลมดำแบบ แอล อี ดี นะครับนี่ด้านข้างมันจะรมดำแล้วก็ไฟท้ายของมันเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองเรียกได้ว่าเปิดปุ๊บเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวชุดกันชนท้ายนะครับมีมาให้จากโรงงานเลยตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบบ built-in อ่ะมาดูด้านท้ายโดยรวมเขาก็ต้องบอกว่าโอ้โหหน้ากระหล่อท้ายกระหล่อมีมือจับแบบโครเมียมกล้องมองหลังแบบ built-in นี่สุดยอดจริงๆเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องสุภาพบุรุษน้องสุภาพสตรีก็สามารถใช้งานเจ้าคันนี้ได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างไป เมื่อวานก็พี่ต่ายก็ไปฉีดวัคซีนเข็มสี่มาแล้วนะเป็นของไฟเซอร์ก็เอ๊ะไฟเซอร์นี่แปลกไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่อืมคือไม่มีอาการเลยแหละพูดง่ายๆนะปกติเจ้าตัวแอตตาเนี่ยมันจะมีอาการนะแปดชั่วโมงให้หลังใช่ไหมมันก็จะเริ่มมีไข้นิดๆแล้วอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีอาการมากแต่อันนี้เออก็กินเบียร์ได้ปกติเว้ย <laughs> ฉีดมาปุ๊บตอนเย็นกินเบียร์เลย <laughs> อดไม่ได้อะนะครับตอนนี้เราก็เปิดประตูรับทรัพย์กันแล้วนะตอนเช้าของวันพุธที่สิบสองมกรานั่นเองแล้วก็ ภาพนะครับด้านหน้าที่เราเห็นพร้อมๆกันอยู่เนี่ยก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เกียร์อัตโนมัติสี เทาโอเพกนั่นเองหรือว่าเจ้าตัวสีเทาแลมโบราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับมาไล่ตั้งแต่เจ้าประตูบานแคปของเขาเนี่ยมันเปิดได้กว้างมากถึง เก้าสิบ องศาข้อดีของการทำให้ประตูบานแคปมันเปิดได้กว้างขนาดนี้ก็คือเพื่อให้ผู้โดยสารหรือว่าการที่เราจะเอาสัมภาระสิ่งของหรือแม้แต่กระทั่งเข้าไปนั่งภายในตัวห้อง Space Cab ของเขาเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองอ่าประกอบกับเจ้าตัว Space Cab เนี่ยมันมีขนาดที่กว้างนะครับมันจึงทำให้เราขึ้นลงสะดวกได้เพิ่มมากขึ้นอีกตัวเบาะแคปมีมาให้นะครับจะยางปูพื้นนะครับเดี๋ยวจะมีการติดตั้งให้ตัวนี้จะเป็นพรมของตัวรถเขานะมันจะเป็นพรมสีดำนั่นเองพวก เครื่องมือจะอยู่ใต้เบาะแคปนะ ซึ่งพี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูหลายๆคลิปแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูประตูบานหน้ากันนะครับ เจ้าประตูบานหน้าเนี่ยก็โอเคแล้วมันนะครับ มันออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่แต่ว่าตัวน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะอะไร เราก็สามารถเปิดปิดขึ้นลงได้สะดวกเหมือนเดิมหรูหราไปด้วยนะครับ เจ้าตัวผ้าบุนุ่มเกรดพรีเมียมนั่นเอง ตัวสวิตช์กระจกไฟฟ้าจะมาในโทนสีดำด้านนะครับ ดาบด้านข้างประตูของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับสี two-tone เป็นสีบรอนซ์เงินกับสีเทานั่นเองอ่ะตัดไปดูที่เบาะกันบ้างนะครับ ว่ามันจะหรูหราขนาดไหนก็ต้องบอกว่า โอ้โห มันหรูหราสมชื่อตัว แอล ดี เอ หรือว่าเจ้าตัว Luxury ของเราจริงๆนะ มาพร้อมกับเบาะผ้าเกรดพรีเมียมใหม่ของปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ เจ้าตัวเบาะเนี่ยออกแบบให้มีลายมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วน ตัวด้านข้างของเบาะเองนะครับจะมีปีกขนาดใหญ่นะครับช่วยโอบกระชับสรีระของผู้ขับขี่ ให้เขาเรียกว่าโอ้เวลานั่งแล้วมันไม่หลงเหลงไม่หลงเหลงนะ ทีนี้นะครับด้านบนของเขาเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างให้ สอง จุด ซึ่งพี่ต่ายก็เปิดโชว์แล้วเพื่อเพิ่มความสว่างนั่นเองผ้าบุหลังคานะก็จะเป็นสีเทาอะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะครับโอ้ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าท่านนี้มากๆนะครับที่ได้รถที่สวยมากๆเลยไปใช้งานบริเวณแผงคอนโซลด้านหน้าไม่มีบุนุ่มมาให้นะ เอ๊ะ แต่มันออกแบบได้เหมือนมีบุนุ่มมาให้มากๆ ก็ใช่ไงนะครับเขาเน้นความหรูหราตัวนี้ ระบบความบันเทิงมาพร้อมกับหน้าจอ เจ็ด นิ้ว เออมา เอฟ ซี ถามมาว่าทำไมมันเว้นไว้ทำไมขอบก็คือหน้าจอมัน เก้าแหละแต่มันแสดงผลได้ เจ็ด นะครับ มีกล้องมองหลังมาให้รองรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS ตัวแอร์พี่ต่ายชอบมากๆนะในแอร์รุ่นนี้ เพราะมันใช้งานง่ายแล้วมันหรูหราด้วยเนี่ย มันมีแค่ สาม ฟังก์ชันการใช้งานแค่นั้นเอง ปรับทิศทางนะครับ เปิดพัดลม เปิดน้ำยาแอร์นี่ จุดชาร์จแบตเตอรี่มันก็มีมาให้นะ มีถึง สอง จุด ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี หรือว่าต้องใช้หัวแปลงก็มี ส่วนตัวเกียร์ รุ่นนี้นะครับ มันจะมาพร้อมกับทั้งเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็เกียร์ธรรมดา ซึ่งเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็มีให้เลือกนะ แต่ถ้าใครอยากสะดวกสบายเหมือนพี่ต่าย ซึ่งโอเค ออกรถคันต่อไปมันก็ต้องเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ออโต้เนี่ย ตัวนี้มันจะสามารถใช้ได้แบบเขาเรียกว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติตัวนี้ก็ได้ ดันไปด้านขวามันจะเป็นโหมดเสมือนเกียร์ธรรมดานะ เสมือนก็คือโอเคแหละ เราต้องเข้าเกียร์เอง แต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้มันอะไรเหมือนขับเกียร์ธรรมดา อันนี้พี่ต่ายก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ นี่กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจรีโมท แต่ว่าไม่มีสัญญาณการขโมยหรือว่า immobilizer มาให้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปหาตัวอื่นติดตั้งเพิ่มเพื่อความปลอดภัยแล้วกันเนาะ พวงมาลัยนะครับยังมาในรูปทรงของสปอร์ตมาพร้อมกับ multifunction ที่ multifunction ที่เราสามารถควบคุมเจ้าเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยนั่นเอง นี่ เพิ่มเสียงลดเสียงก็ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเลย ทีนี้เราไปดูขุมกำลังเขาบ้างนะครับว่า เฮ้ยเครื่องยนต์มันเป็นตัวไหนกันโอเคแน่นอนแหละด้วยความเชี่ยวชาญนะครับเราก็เขาเรียกว่า Isuzu เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วแล้วก็เครื่องยนต์ที่เราเห็นนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่สร้างชื่อมากๆบรรดาช่างนะครับต่างพากันเอาไปโมไปแต่งโอ้โหสร้างชื่อเสียงกันยกใหญ่เลยเครื่องที่เห็นนะครับจะเป็นเจ้าตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Generation ที่สองนั่นเองความแข็งแรงทนทานนะครับตามแบบฉบับ Isuzu รับประกันกันไปยาวๆ หนึ่งแสน กิโลเมตร สาม ปีเลยทีเดียวเครื่องตัวนี้นะครับมันมีพละกำลังนะเอาไม่เอาพละกำลังเอาขนาดของมันก่อนละกันนะครับบางคนบอกว่าโอ้เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะใช่สิมันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ามีเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับเวลาที่เราเหยียบคันเร่งมันเทอร์โบตัวนี้นะครับมันจะช่วยตอบสนองได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวแรงบิดตัวนี้จัดมาเลยสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรก็รอบเครื่องยนต์กว้างมากๆนะ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบอ่ะอันนี้ก็จะเป็น โดยรวมของเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ก็หวังว่าสไตล์การแต่งนะครับหรือแม้แต่กระทั่งรุ่นรถราคาก็ ถูก หวังว่าจะถูกใจ เอฟ ซี หลายๆท่านตอนนี้ก็เกือบจะเจ็ดโมงแล้วนะครับสว่างแล้วมาตอนหกโมงสิบมันยังมืดอยู่เลยก็เลยยังถ่ายไม่ได้โอเคขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอันนี้ลานจอดโล่งมากๆโล่งมากๆไปก่อนนะ